ครับ วันนี้เราก็มาถอด Honda Sonic นะฮะ ของเราปัญหาของเราก็น่าจะมาจากตัวนี้ฮะ อันนี้สึกตัวกดคลัตช์เนี่ยฮะ อันนี้ดูตัวอย่างนะฮะ ตัวกดคลัตช์มันสึกนะฮะ ตูดมันจะแหลมเลย ของใหม่มันจะยาวกว่านี้หน่อยนะ ก็กดไม่ค่อยถึง กดไม่ค่อยถึงนะฮะ มาดูอันนี้เราถอดไว้แล้วล่ะ ก็เลยว่าถ่ายไว้ดูเป็นนะฮะ เผื่อเป็นเป็นข้อมูลต่างๆนะฮะ ปกติอันเนี้ยมัน เนี่ยมันสุดแล้วมันถอยกลับมาสุดใช่ไหมฮะ อันนี้มันเดินหน้าก็คือมันจะเริ่มกดคลัตช์เนี่ยฮะ เนี่ยเนี่ยกดคลัตช์แล้ว อันเนี้ยนิดเดียวก็คือออกไปนิดเดียวกดคลัตช์นะฮะ แต่ของเก่านี่ก็คือมันจะไปอยู่ช่วงนี้เลยนะฮะ เนี่ยอยู่ช่วงนี้เลยมันถึงจะเริ่มกดอยู่ช่วงตรงกับน็อตเนี่ยนะฮะ พอดึงเริ่มไปข้างหน้าก็คือมันมันหมด ไอ้ลูกเพลาตัวนี้มันเป็นเพลา ที่เขาเจียไว้เป็นลักษณะเหมือนลูกเบี้ยวมันก็เลยดันไม่ไหวนะฮะ มันก็เลยไม่สามารถ ดันคลัตช์ให้จากได้นะฮะ อย่างนี้นะฮะ อันนี้ของเก่าเขานะฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวถอดให้ดูนะฮะ อันนี้ให้ดูตัวอย่างก่อนนะฮะ อันนี้เราแก้สองแบบก็คืออันนี้เบอร์พาร์ทเขานะฮะ อันนี้ แล้วนี้ก็ที่ฝาก็จะมีซีลอีกอันแล้วก็ซื้อมายังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ ที่ฝาครอบเนี่ยตัวนี้นะ ตัวนี้นะจะซีลจะอยู่แถวๆนี้นะฮะ อันนี้ให้ดูอันนี้ ก็ตอนแรกเราเปลี่ยนตัวนี้ไปแล้วตัวหนึ่งนะฮะ เรารู้สึกว่ามันก็ยังยังเข้ามาเยอะอยู่นะฮะ เข้ามาเยอะอยู่ อันนี้เราก็เลยว่าเราก็เลยหาแหวนนะฮะ หาแหวนมาลองลองดู วิธีการลองของผมก็ ก็คือลองใต้น็อตตัวนี้นะฮะ อันนี้เราถอดออกมาใช่ไหมฮะ แหวนเนี่ยเราก็วางบนสปริงอย่างเงี้ยนะ วางบนสปริงนะฮะ แล้วก็ แหวนสี่วงนะฮะ เราก็วางวางบนนี้ อันนี้อันนี้เราไม่ได้ใช้นะประคาร์แผ่นนี้เราเอาซื้อไว้สำรองนะฮะ ชุดคาร์ดอันนี้ก็ซื้อไว้สำรอง นะเราก็วาง แล้วนี้วางทับไปทีแล้วก็ขันน็อตเลยนะฮะ เนี่ยฮะ จะพอดีอยู่นะฮะอันนี้แหวน เนี่ยนะแล้วก็ อันนี้เราทำให้ดูนะฮะเราเราใส่ไปแล้วนะอันนี้ของเอ่อสำรองไว้นะฮะ อันนี้ของกดใหม่มันก็เลยจะชิดขึ้นนะฮะก็ชิดขึ้นก็ ลองดูนะฮะ ว่าจะดีหรือเปล่าแล้วก็น่าจะดีกว่าเก่าเก่าหลังจากที่เราซื้ออันนี้มาเรายังไม่ได้ใส่แหวนตัวนี้มันก็ยังมีช่องว่างอยู่แต่ก็พอใช้ได้อยู่นะฮะอันนี้เราก็ วางแหวนใส่แหวนที่สปริงไปอีกนะฮะสี่วงนะฮะ นี่เราลองมาดึงดูนะฮะอันนี้เราถอดแกนแกนสตาร์ทตรงนี้ออกไปแล้วนะฮะมันก็จะออกง่ายหน่อยนะฮะจะมีซีลมีอะไรนะฮะเราดึงออกมา นะฮะสังเกตอันนี้จะตัวดันมันนะฮะ ตัวดันมันก็ เนี่ยนะฮะ อันนี้มันวิ่งแต่เราอาจจะมาดูไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะฮะ อันนี้จะมีสปริงนะฮะสังเกตมีเผา มีสปริง นะฮะ นี่เราก็ใส่นี่ลงไปนะนี่ตัวใหม่ นะฮะ ใส่ลงไป นะ <coughs> ก็ไม่มีอะไรมากคันนี้ใส่ลงไปแต่นี้ด้วยความที่เราถือโทรศัพท์มาก็เลยทำไม่สะดวกแต่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร นะฮะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆก็อันนี้ที่เราจะเปลี่ยนก็คือซีลตัวนี้นะฮะซีลน้ำมันนะฮะน้ำมันเขาจะมาจาก อ่าตรงปั๊มเนี่ยนะฮะ ปั๊มน้ำมันเนี่ยที่ปั๊มน้ำมันเขาจะปั่นออกมารูนี้นะฮะ มารูนี้ก็คือจะมาเข้ากับฝานี้มาตรงนี้นะฮะมามาออกตรงซีลเพื่อจะเข้าหัวเพลาตรงนี้นะฮะเพลาเข้าเหวี่ยงนะฮะ ซีลจะมาครอบตรงนี้นะฮะ อันนี้เราก็เช็คดูรูน้ำมันว่าปกติดีหรือเปล่าไม่ตันไม่อะไรนะฮะส่วนอันนี้จะเป็นรูระบายน้ำนะฮะรู รูระบายน้ำของปั๊มน้ำเขานะฮะอันนี้คือถ้าถ้ามีน้ำรั่วตรงนี้ซีลน่าจะรั่ว นะฮะแต่นี้ก็คือเราจะไม่มีน้ำออกมาก็ถือว่าปกตินะฮะ อันนี้ซีลนะที่เราซื้อมาเปลี่ยนดูเบอร์ซีลนะฮะ อันนี้ซีลเขานะฮะ อันนี้ซีล ส่วนตรงอื่นก็อย่างน็อต อย่างน็อตที่เราใช้ขายตัวนี้ก็จะเป็นชุดนี้นะฮะชุดที่ขาย ชุดนี้ก็จะเป็น บล็อกแบบเขี้ยวนะฮะบล็อกแบบเขี้ยวอันนี้ก็เบิกเบอร์เบอร์ยี่สิบ number ยี่สิบนะฮะ ยี่สิบก็อันนี้ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบจุดห้า มิลนะฮะอันนี้ แต่ว่าถ้าเป็นเบอร์ของเขาก็คือเบอร์ยี่สิบ บล็อกเขี้ยวบล็อกเป็นเขี้ยวๆเนี่ยนะฮะ ต้องมีฮะถอดสองตัวตรงนี้ตัวเนี่ยนะ เนี่ยนะ อันนี้ผมก็ใช้บล็อกบล็อกยิงเลยนะฮะ บล็อกใช้บล็อกไฟฟ้าถอดด้วยบล็อกไฟฟ้าเลยไม่ไม่ได้ยึดอะไรมากนะฮะ นี่ก็ลูกปืนนี่ก็ใส่คืนกลับไปนะฮะ ถ้าถ้ามีบล็อกไฟฟ้าบางทีเขาต้องเอาเฟืองมาขบตรงนี้นะฮะเฟือง เฟืองอีกเฟืองถ้าเรามีเฟืองอยู่ก็ใส่ล็อกตรงนี้ฮะมันจะล็อกกันไว้ไม่ให้หมุนได้นะฮะ ใส่ขบข้างบนขบข้างล่างอะไรเงี้ยนะฮะแต่นี้เราใช้บล็อกไฟฟ้าก็ พอใช้ได้อยู่อันนี้ก็เช็คค่าแรงบิดอยู่ก็อยู่ประมาณ เจ็ดอ่า เจ็ดสิบสี่นิวตันนะฮะตัวนี้เราก็ใช้ตัวปอนขันนะฮะ ใช้ปอนเช็คดูแล้วว่าเจ็ดสิบสี่ตัวนี้เจ็ดสิบสี่นิวตันอันนี้ก็หกสิบสี่ ตัวตัวที่นี่จะจะนิวตันจะน้อยหน่อยอันนี้จะเยอะกว่านะฮะ เดี๋ยวเราก็ประกอบปกติไปนะฮะไม่มีอะไรก็อันนี้ก็แผ่นพวกแผ่น แผ่นกรองน้ำมันเครื่องไงก็อาจจะดึงมาทำความสะอาดหน่อยอันนี้ดึงมาแล้วนะฮะไม่มีอะไรมาก ก็อันนี้ก็ถ่ายไว้ดูว่าเผื่อว่าต้องใช้เครื่องมืออะไรบ้างนะฮะ รอบๆนี้ก็เป็นบล็อกเบอร์เอ่อน็อตเบอร์แปดก็ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรพิเศษก็ อ่ามันมียาวมีสั้นอยู่ก็ต่างกันนิดหน่อยฮะไม่ไม่ไม่ยากอะไรนะฮะ มันต้องถอดชุดนี้ออกนะชุดพักเท้าชุดอะไรเนี่ยชุดวางเท้าชุด เบรกนะฮะชุดปั๊มเบรกออกก็ประกอบได้ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะลองประกอบแล้วก็จะลองดูว่า มันดีขึ้นหรือเปล่านะเก่ามันคาร์ดมันไม่ได้นะ มันเลื่อนมาจนสุดนี้เลยนะฮะ มันเลื่อนมาจนสุดนี้เลยมันดึงไม่ได้แล้ว นะฮะมันเลื่อนมาจนสุดนี้เลยนะเนี่ยมาตรงเนี้ยแล้วก็เล็งเด้งไปนี้มันนิดเดียวเกินไป อันนี้เราก็มาอยู่ช่วงนี้เราก็มีจะมีช่วงว่างช่วงที่ใช้ออกแรงได้เยอะหน่อยนะฮะออกแรงดึง นะก็ ด้านนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ปกติดีนะฮะ อันนี้ก็เฟืองปั๊มน้ำนะฮะปกตินะฮะ ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมค่อยลงเพิ่มนะครับอันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ